นิทานเรื่องบ้านต้นไม้ เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย นันทชัย ศิรุจยานนท์ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องมองดูต้นไม้ พ่อตัดกิ่งก้านใบดก ที่แผ่มาปรก รกทึบเกินไป พี่น้องลองคิดเล่นๆ กิ่งก้านที่เห็นจะทำอะไร คิดปุ๊บ ตุ๊บปองวิ่งตือ กระดาษในมือ วาดไว้วาดไว้ พี่น้องลากลากวาดวาด รูปบนกระดาษ บ้านเล็กหลังใหม่ บอกพ่อบอกแม่ทันที จะสร้างบ้านนี้ไว้บนต้นไม้ พ่อจ๋า ตัดกิ่งตัดก้าน ให้ลูกสร้างบ้านหลังนี้ได้ไหม ตัดกิ่งตัดก้านเป็นท่อน ให้ลูกไว้ก่อน ได้ไหมได้ไหม ยาวสัก 2 คืบของพ่อ ก็พอก็พอ ก็ได้ก็ได้ พ่อแม่ถามลูกพร้อมกัน สร้างบ้านหลังนั้นให้ใครให้ใคร ลูกๆ มุบมิบขยิบตา เป็นความลับจ้า ลูกบอกไม่ได้ ทุกคนหัวเราะพร้อมกัน อะ ถ้าอย่างนั้นรอดูต่อไป พี่น้องจัดแจงแบ่งงาน เตรียมตัวสร้างบ้านไว้บนต้นไม้ เตรียมกาวเหนียวหนับ หนึบหนึบ ดึงอึบดึงอึบ ไม่หลุดใช้ได้ พ่อแม่มานั่งข้างๆ ช่วยหยิบจับบ้าง ลูกๆ ดีใจ วางไม้คู่กันสองท่อน เป็นคานไว้ก่อน พอดีใช้ได้ วางไม้เรียงกันเป็นแนว ทากาวเป็นแถว ยึดไว้ยึดไว้ ได้พื้นได้ฝาของบ้าน ครบทั้งสามด้าน ทำได้ทำได้ ด้านหน้า หักไม้ครึ่งท่อน ทากาวไว้ก่อน ทาไว้ ทาไว้ กลายเป็นประตูทางเข้า อูว้า อูว้าว ทำได้ ทำได้ ขวางไม้เรียงเรียงเป็นแนว ทากาวเป็นแถว ยึดไว้ ยึดไว้ พ่อจ๋า ลูกนั่งเอี้ยมเฟี้ยม ช่วยทำสามเหลี่ยม หน้าจั่วได้ไหม พ่อแม่ช่วยกันทำงาน ได้หลังคาบ้าน ไฉไล ไฉไล นำมาประกอบเป็นหลัง สวยจัง สวยจัง ได้บ้านหลังใหม่ ปล่อยไว้จนกาวยึดดี ทีนี้ ทีนี้ ถึงตอนต่อไป พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยที ยกบ้านหลังนี้ วางบนต้นไม้ ผ่านไปเพียงไม่กี่วัน นกน้อยพากัน มาบ้านต้นไม้ ครอบครัวพ่อนกแม่นก พาลูกโผนผก จิ๊บจั๊บเสียงใส ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง สองพี่น้อง ดีใจ ดีใจ พ่อแม่กอดลูกยืนดู ครอบครัวนกอยู่ในบ้านต้นไม้